สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนยางพารา วันนี้ช่อง JURAPORN LET'S GO จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร มาอัปเดตล่าสุด ราคายางพารากลางวันนี้ เปิดตลาดราคากลาง ยางพารา ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับราคายางแต่ละชนิดเป็นดังนี้นะคะ ยางแผ่นดิบ วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบสอง บาท ห้า สตางค์ เมื่อเทียบกับวันพฤหัสบดี ราคาปรับตัวขึ้น ห้าสิบห้า สตางค์นะคะ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบห้า บาท สี่สิบ สตางค์ เมื่อเทียบกับเมื่อวันพฤหัส ราคาปรับตัวขึ้น หนึ่ง บาท กับอีก ห้าสิบเจ็ด สตางค์ค่ะ น้ำยางสดณโรงงาน วันนี้เปิดที่ราคา ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ เมื่อเทียบกับวันพฤหัส ราคาปรับตัวขึ้น เก้าสิบ สตางค์นะคะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เปิดที่ราคา สี่สิบหก บาท สิบสาม สตางค์ เมื่อเทียบกับวันพฤหัส ราคาปรับตัวขึ้น ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยในวันนี้ หนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ เท่ากับ สามสิบหกจุดสองห้าศูนย์ บาท ปรับตัวลดลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ พี่น้องชาวสวนยางอยู่พื้นที่ไหน ราคาเท่าไหร่ แจ้งมาอัปเดต แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะคะ มาดูราคายางของแต่ละโรงงานกันค่ะ ของกยท สำนักงานตลาดกลาง ยางพาราจังหวัดสงขลา การยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดณโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคากิโลกรัมละ ห้าสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ของกยท ประกาศราคากลางเปิดตลาด ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม ส องพันห้าร้อยหกสิบหก ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบสองบาท ห้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม ไม่อัดก้อน ราคากลางอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาท สี่สิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคากลางอยู่ที่ สี่สิบหกบาท สิบสาม สตางค์ค่ะ สำนักงานใหญ่ชลบุรี ประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเปิดเศษยางอยู่ที่ สี่สิบห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ทางด้านไทยหัวยางพารา สาขาบึงกาฬ ราคายางณวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาเปิดอยู่ที่ สี่สิบหก บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาบวกอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทถ้วนๆค่ะ เรามาดูราคายางของวงบัณฑิต สาขาชุมพรกันนะคะ ราคายางเครปวันนี้เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท เก้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นศูนย์สี่ เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบสาม บาท เก้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นศูนย์หนึ่ง เปิดที่ราคา ห้าสิบสาม บาท เก้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ ยางแผ่นหนาศูนย์สอง เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบ สตางค์ ยางคัตติ้ง เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบหก บาท เก้าสิบ สตางค์ค่ะ ทางด้านสาขาขุนทะเล ราคายางเครปวันนี้ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ น้ำยางสด เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบเอ็ด บาทถ้วนค่ะ ยางแผ่นศูนย์สี่ เปิดที่ราคา ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางรมควัน เปิดอยู่ที่ราคา ห้าสิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นศูนย์หนึ่ง เปิดที่ราคา ห้าสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยางวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาทถ้วนค่ะ ยางแผ่นหนาศูนย์สอง เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาท ยางคัตติ้ง เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นบางหนึ่งสี่ เปิดที่ราคา สี่สิบแปด บาทค่ะ ทางด้านสาขาพุนพิน ราคายางเครปวันนี้ เปิดที่ราคา สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคาเศษยาง เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาทถ้วนค่ะ ยางแผ่นหนา ศูนย์สอง เปิดที่ราคา สี่สิบแปด บาท ยางคัตติ้ง เปิดที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นบาง หนึ่งสี่ เปิดที่ราคา สี่สิบแปด บาทค่ะ ทางด้านสาขาอุดร ราคายางเครปวันนี้นะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สี่สิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ สำหรับราคาเศษยางวันนี้ ราคาเปิดอยู่ที่ สี่สิบแปด บาทถ้วน ยางแผ่นหนา ศูนย์สอง เปิดที่ราคา สี่สิบแปด บาทนะคะ ยางคัตติ้ง เปิดที่ราคา สี่สิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางแผ่นบาง หนึ่งสี่ เปิดที่ราคา สี่สิบแปด บาทถ้วนค่ะ สถานการณ์ตลาดโทคอมวันนี้ ราคาอยู่ที่ สองห้าเก้าจุดศูนย์ เยน ราคาปรับตัวขึ้น สองจุดหนึ่งศูนย์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางด้านตลาดจีน ราคาอยู่ที่ หนึ่งสี่แปดสองห้า ปรับตัวขึ้น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง JURAPORN Let's GO ด้วยนะคะ